เราชนะเธอไปได้ครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ก็จะเหมือนกัน อืม อ่ะ เดี๋ยวแตก ตีหนักอีกสักทีก็ตายละ พอรู้ทริคแล้วมันไม่ยากเลย <laughs> ช่วยปล่อยหมูตัวนี้ไปนะ ขอเส้นก่อน เออทาคุมิมันก็จะยุให้เราลงโทษไอ้นี่นะ อย่างที่เห็นแล้วฉากแรกอะที่มันสองหนึ่งกันอะ ทีนี้อันนี้ผมเลือกเป็นเออไม่ลงโทษนะ เพราะว่าพระเอกบอกว่าเออไม่ลงโทษดีกว่าน่าสงสารออก เธอบอกอ๋อจริงเหรออะไรอย่างงี้ แซลลี่บอกว่าไอ้ผู้หญิงคนเนี้ยนะ ได้ยินมาว่า อะไรนะ เมื่อกี้ฉันได้ยินว่าน่าสงสารจริงเหรอ พูดถึงตัวผู้หญิงเองนะว่าเออผู้ชายมองว่าผู้หญิงน่าสงสาร เออประมาณนั้น แซลลี่ก็บอกว่าเออ กูไม่ให้มึงเยาะเย้ยกูหรอก จะ อะไรวะ จะปฏิบัติต่อคุณสำหรับการเพื่อชนะฉัน มันนี่สิ ทำเลย อุ๊ย โชคดีแค่ไหนได้ ได้ ได้ฟรี ใครพูดว่าพวกคุณก็คือไม่ใช่มึงไอ้ทาคุมิไอ้สัตว์ ที่อยู่ <laughs> ให้แค่ผู้ชายคนเดียว อันนี้ให้เราให้ให้เขาติดตามเรามาได้แล้ว ทีนี้เราได้สูตรเทรนเนอร์ ปลดล็อกของพวกนี้ โอเคกลับ เอ็น พี ซี มาถือเป็นเรื่องดี เดี๋ยวมึงไล่อะไรกันเนี่ย แล้วรีบมานี่ อยู่ตรงนี้เลย ประจำการ ต่อไป แล้วเหลือ quest นี้ quest นี้ เดี๋ยวไปทำ quest ของผู้หญิงก่อนแล้วกัน เป็นเป็นโยนา อ๋อขอของด้วยนะ อืม เขียวด้วยโอเค ลืมกินน้ำมาไม่เป็นไร อืมอันนี้บอกมันโดนชาวบ้านจับมาอย่างงี้ให้ช่วยอะไรอย่างงี้ โอเค อึดอยู่นั่นน่ะ ไม่อึดกันจังฮะ เข้าห้องแลบเลยไหมยังก่อน เตอร์กันเฮีย เกือบแล้ว คือบอนนี่เขาสร้างมนุษย์ทดลองไว้ในขวดแก้วนะ เออ เราก็ต้องสู้ อะไรนี่โคตรยาก มันมีบรีม เขาไม่เท่าไหร่ ถ้าเราแพ้เราจะโดนเอาหัวไปใส่ในหุ่นนะ เออเพราะตอนนี้หุ่นยังไม่มีหน้า โรงงานนี้ผมเข้ามาทีไรขยงทุกที มันยิงแขนได้ด้วย มันจะทำอะไรวะ ยิงแขน เฮ้ยโดน เดี๋ยว ยิงเคที่ยิงแขนก็ยิงมาไอ้เหี้ย ทีเดียว อีกทีเดียว โอเค แล้ว แล้วไอ้ด็อกเตอร์ก็โดนกัดซวก โอเค เราก็จะได้สมอง เอ ไอ อันนี้คือหน้าจริงๆของเจแกก่อนมาเป็น เอ ไอ นะ หัวรอย แล้วเขาก็จะให้เราหาร่างของเขาซึ่งร่างของเขาแม่งก็จะมาอยู่ตรงเศษเนื้อตรงนี้ ชิ้นส่วนมนุษย์เต็มเลยใช่ไหม แล้วก็ล่างไปให้นาง โอเค เจแกก็เป็นคนได้สำเร็จ อืม ให้นางตามเรามาประเดี๋ยวมันมี quest ต่อ คือ quest นี้ ไอหมอนี่ก็จะเป็นเพื่อนของไอด็อกเตอร์เมื่อกี้นะฮะ ซึ่งมันก็จะทรยศเพื่อนมัน ประมาณนี้ ก็หนีไปแล้ว ที่ว่ากูมาคนเดียวกูพี่บิ๊กฟุตมาสู้ด้วยไอ้สัตว์ เออสองร้อย เกือบตายไหมล่ะมึง เออนี่ เออ เอาดี ป่ะเสร็จ quest นั่นเนี่ย ใช่ จริงๆก็ไม่ค่อยอยากจะรับ quest ซันต้าเท่าไหร่แต่ก็ รับสักหน่อย อืม เขาก็พูดประมาณว่าเขาทำกล่องของขวัญเขา หายไปก็ช่วยเขาหาหน่อยอะไรประมาณนี้ ก็ง่ายๆเลยเดินเดินไปเดี๋ยวก็หาครบนะฮะ
A few moments later.
ครบละ ยินดีด้วยที่ได้พบอะไรวะ เก็บได้ครบ เออ โทรหากวางเรนเดียร์กวางยังไม่กลับ กูต้องไปหากวางอีกอะ ไอ้ไอ้อยู่ quest นี่ไง เจอกวาง เชี่ยอะไรนะ กูไม่อ่านแล้วกันไอ้เหี้ยกวางทุเรศ เดี๋ยวไอ้เหี้ยวงแคบแค่นี้เอง แต่ทีเดียวอะ ตีเป็นหมื่นไอ้เหี้ย เดี๋ยวแล้วมันทำไมมันเข้าเป็นหมื่นวะ แค่นี้เหรอ นี่คือจบ quest แล้วเหรอ โอเค มึงไปไหนมา อืมเสียความทรงจำเหรอ อ่ะปะไม่ต้องอ่านนะแม่งไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกวางไอ้สัตว์ อันนี้มันจะให้เราหาเลย เนี่ย เดี๋ยวนะ มองหาของขวัญให้จบ ใช่
A few moments later.
ยังไปไม่ได้ใช่ไหม เอ้าได้แล้วนี่ อ่า มีใครที่คุณชอบไหมนี่ไงตอบนี้เลย จริงเหรอ โอเค เราต้องเดินลงมา เดี๋ยวสู้อ่ะ เดี๋ยวต้องไปสู้กับเคโกะ เออ กูตอบอะไรไปวะ มึงไม่ได้เก่งบอกตรง มึงไม่ได้เก่ง นี่กูจะกันทำไมวะ เชี่ย กูจะแพ้มันจริงอะ มึงไม่ได้เก่ง เคโกะไอ้เหี้ย ไม่ได้เก่งแต่กูจะแพ้มันละไอ้เหี้ย ถ้าแทงแม่งแทงยาว เออมันต้องอย่างงี้ แล้วมันจะฟันแล้วเราก็ เออ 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 ไม่ได้เก่ง มันไม่ได้เก่งเลยนะจริงๆ เนี่ย เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ฉันล้อเล่นน่ะ <laughs> กูจะฆ่ากูจริงเหรอ คุยแบบคุยคนอารยะกันเถอะอ่ะสังเกตกัน ค่ะ นาฬิกามาพอดี โอเคไหมฉันเป็นโง่เอง อ่า That is แน่นอน เซ็นเซอร์รอเลย เสร็จกิจ เสร็จกิจเรียบร้อย quest จบแล้ว